สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทาขิเนยโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนามาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาภิยุชิตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมัคคมทัตยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอาติมาถาภูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัดขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถามุทลังอิวะคาพินิยาจินจายาทุกขาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถาหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโลสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเลตวาปาลมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปานิคีเตปทาขินาปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตาเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญสาธุสาธุ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาพิเศษ สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าแล้วได้บำเพ็ญแล้วนั้นนั้นเทินสาธุสาธุ บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรูปัชฌายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ สาธุสาธุ สวดบทพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอติกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปริตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโลจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงานันทาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุรโยวะปะพังคโลนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลากัสสโปเถโลมหิสิจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุลโตอาสีทักิเนเมตตาสุตกังทชกังปัจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานานาวาลสังยุตตาสัตตาปากาลลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายราชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอานันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสตาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชลามาชัมหิวิหารังตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาชินาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาชินาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะละปุชิโตโสโลโหปัจจายาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูโตโสโลโหปัจจายาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานะละปุชิโตโสโลโหปัจจายาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูโตโสโลโหปัจจายาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานะละปุชิโตโสโลโหปัจจายาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูโตโสโลโหปัจจายาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาทำอะไรก็สมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุ คาถาหัวใจพระศิวลี นะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงานการขยันหมั่นเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนติว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น สาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าพระ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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 ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ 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 อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขาปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขาปฏิทายะ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ค้าขายสิ่งใดก็ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมลพัฒน์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมลพัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอะโลคาสุมนาโหมิ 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 โอมนะโมชีวกะโกมลพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมลพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมลพัจโจบูชายะ สุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยหายไข้ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสัก สาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมศรีคเนสายานมหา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  สาธุสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ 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 ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุข มีโชคลาภมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม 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 ขอโชคลาภและการทำมาหากินให้ร่ำรวยเฮงเฮงสาธุสาธุ รวยรวยรวย จบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุ